สวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องสู่คู่สู่คนครับ มื้อนี้ช่องฮักนกชาแนลครับ พาพี่น้องไปเที่ยวทางประเทศพม่าครับ ประเทศย่างกุ้งครับ จักย่างหรือเผานะแม่นก
แม่นกเผาเอาเด้อพี่น้อง
เอาแบบใหม่ๆ ใส่กับบรรยากาศ
ฝนตกลิน พี่น้อง ฝนตกลิน
ฝนตกลิน
ตัวใหญ่ๆ เนี่ยนะอ้วน ลุยเลยบ่
ลุยได้แล้ว
ก่อนฝนสิตกแฮง
อันนี้ข้าวปุ้นครับ อันนี้โรยสะตอ โรยผักกระถินบ้านเฮาครับ ตำบักหุ่งบ้านๆ นี่แหละพี่น้องเอ้ย
เบอร์ เบอร์ใหญ่แฮง
แซ่บๆ ครับ
เบอร์พวกเนี้ย
ลงมือเลย
ลงมือเลยเหรอ
นี่สิกินทั้งตำบักหุ่ง
ดึงทีเดียวมันออกเลย
นี่ไง ว้าว นะเบอร์พวกนี้ใหญ่แฮงอ่ะ
เอาเข้าก่อนนะครับ คำแรกแหกมานเฮา
พ่อดำนะ
พ่อดำบ่กินกุ้ง
กินอยู่
เดี๋ยวเขาก็กินเบิดปลาแล้ว
กินเบิดปลาเนาะเบิดเนาะ เฮาเนาะ
แม่น
นี่ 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 นี่
เขาอยู่ทีมเดียวกัน มันน้องเขาอยู่ทีมเดียวกันใช่ไหม
เอาเบิร์ดอยู่ทีมแม่นกบ่
แม่น ใครแกะเร็วที่สุดในโลกชนะ โอเคบ่
เอาคือไปเว้าอยู่คนเดียวเหรอนี่
เป็นเว้านำแม่นก
คือไปเว้างอมๆ อยู่คนเดียว นี่พี่น้อง เส้นบักหุ่งยั่วๆ เลยพี่น้อง อื้อหือ
เส้นบักหุ่งคนจอยเป็นผู้จักให้ครับ ยาวๆ เลย ตอนใหญ่มันยังแซ่บ
ยั่วๆ เลยพี่น้อง
พอดำว่ามันแซ่บอยู่ในหัวนี่แหละ
เพราะว่า
สุดน้ำนัวจักหน่อย
ในหัวน่ะมันมีมันด้วย
แม่นติเบอร์
แม่น
มันลงยังบ่เห็นมันเลย
อยู่กับกันนี่แหละ กันจับตัวมัน
นี่เบอร์ เบอร์บ่หันหน้ามา มันลงกินเบิดเลยเด้อ เอิ้นแม่ๆ กินนำแหน่
แกะกุ้งก่อน
เอิ้นแม่ๆ กินนำแหน่
แกะให้ระเบิด
พี่แม่นก
ระเบิดแกะบ่เป็น เฮียเบิดเหรอครับ มันไม่นกแกะให้
มีแต่เปลือกเหีย
มีแต่เปลือกเหียแล้วอะแม่น
นี่พี่น้อง เบอร์จะเอาอยู่นี่แม่นกแกะให้นะ เอาหรือบ่เอา
เอา ไม่เอา
เพิ่นบ่เอาเด้อพี่น้อง
รูปตำบักหุ่งพี่น้อง
นี่
บักหุ่งเส้นใหญ่ๆ เลยพี่น้อง
นี่พี่น้อง
เบิ่งเส้นบักหุ่ง ทางยาว
กุ้งยุบตำบักหุ่ง อู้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 
ยื้อเอา
ยับเข้ามา
หูขาด
ประเทศพม่า ย่างกุ้ง เอาคักๆ ก็เป็นกุ้งเผา
เข้ากับบรรยากาศเลยพี่น้อง
มัน มันกุ้ง
มัน
ฝนตกลิน
ครับ
นุ่นน้องว่าเฮ็ดให้เส้นบักหุ่งยั่วๆ เลย
นี่อันนี้ไง
เบอร์มึงเนี่ย
สะใจ แต่สะใจทั้งนั้นเลย
หอม
สะใจแม่
มัน
เอากระโตนสิ
หัวมันให้พ่อดำกิน
ข้าวปุ้นพี่น้อง
ว่ามันแซ่บ เอาข้าวปุ้นเฮ็ดข้าวได้ไหม
เบอร์อยู่ข้าวปุ้นนี่แม่นกยกให้
กินหัว
เอาอยู่บ่นี่แม่นกยกให้
บ่กินละ
เอ้า
ม่วนดีๆ ครับ คุยตำบักหุ่งขึ้นมาบัดนี้ จักเส้นข้าวปุ้น จักเส้นตำบักหุ่งบัดนี้
เอาหยังให้กินก็บ่อยากกินเนาะเพิ่นเนาะ
ของไผวาย อันนี้ของไผวาย
กินเลย
ระเบิดกินหัวบ่เป็นบะ จกเอา
คือแซ่บแฮงแท้เบิด
มันครับ
มาครบทีมบ่เฮามื้อนี้นะเบิด
แม่น
แม่นกบ่มานำหลายมื้อแล้วครับ แม่นกย้านหยังก่อน
มื้อนี้ย้านหยังเนาะเบิดเนาะ
อยากมาเนาะ
พ่อดำหาเรื่อง
คนอยากมา
พ่อดำ
ตัวใหญ่ๆ ครับ กุ้งมื้อนี้ เนื้อหัวมัน พ่อดำเป็นผู้กิน ทั้งหวานทั้งมัน ทั้งหอม แซ่บๆ ใส่กันมื้อนี้
เพิ่นกับพ่อเพิ่นได้พี่น้อง
ว่าพายุเข้า ตกรถขับมา กำลังเมือเนาะแม่นกเนาะ กำลังเมือได้สองมื้อสามมื้อ แต่ว่าเห็ดบ่ออกอีกเลย
มันบ่แม่นจังมันนะ
แซ่บแฮงละเบิด ของแซ่บ ระเบิดเอิ้นมากินนำบ่
เส้นบักหุ่งกรอบแฮง
บักหุ่งก็ลักเอาล่ะพี่น้อง
บักหุ่งก็ลักเอา ลักยังบอกเพิ่นอยู่เนาะ
ลักของตาหวังบ่
แม่น
เจ้าเพิ่นนอนหลับพี่น้อง เอิ้น
ฝนตกเด้
เอิ้นก็บ่ได้ยิน เพิ่นว่าเพิ่นไข้ เพิ่นอกหักพี่น้อง
บักหุ่งบ่
ตาหวังอกหักบ่
แม่น ตาหวังอกหักบ่
อกหักแล้วเป็นไข้บ่เบิด
อกหักบ่แม่น อกหักตกน้ำ
โอ้โห หวนคือมันเนี่ยมัน
ถ้าไผอกหักตกน้ำ
มันแฮง
มันออก
หยัง
มึงบ่ ถ้าไผอกหักนอนน่ะนะ ถ้าไผอกหักหลับน่ะนะ มันฝันว่าไผถีบลงน้ำ จริง
ได้กินแล้วบ่
ยังบ่กินเลย
แม่พี่สิแกะให้นี่มา
มึงกินนิดเดียว
ให้แกะให้อยู่บ่
คักเลยครับ ข้าวปุ้นตำบักหุ่ง
ให้แกะให้อยู่บ่
แกะได้
นะครับ สิให้แกะให้อยู่บ่
แกะได้
ใส่ผักกระถินน้อยลงไป
แม่นกแกะได้แล้วได้นี่ ตัวสิกินอยู่บ่นี่ เอาอยู่ เพิ่นกุมแกะอยู่แต่เฮิงยังบ่ได้พี่น้อง
บู
เฒ่าระเบ้อ เฒ่าระเบ้อปิดโรงเรียนแล้วบ่ เฒ่าระเบ้อนะ
ปิดแล้ว ปิดแล้ว คนยังหลายมื้อเลย ขอ
มากินนำกันคู่มื้อเนาะรอบนี้เนาะ
มื้อเด้อ ยุบยุบยุบไปเลย ทำมึงได้ไหมครับ
โมมือ
เบิ่งแกะให้เบิ่ง ตัวใหญ่ๆ ครับ
อื้อหือ อื้อหือ อื้อหือ
โอ้ ระเบ้อกินแซ่บใช่ไหมเนี่ย ระเบ้อกินคนเดียวอยู่
ใส่ในกระถินแซ่บๆ พี่น้อง
มื้อนี้กินคนเดียวอีกเนาะ มื้อเนาะ
พี่น้องอยากให้ระเบ้อกินเมนูหยังบอกมาเด้อค่ะ แม่นกสิจัดให้ระเบ้อ
จัดให้เลย มาเบิ่ง ยุบใส่ตำบักหุ่งเราได้พอดำนี่
ระเบ้ออยากกินหยัง ซกเล็กบ่
ครับ
หรือจิ้มจุ่ม
แบบ
อีกบ่เบ้อ
กินขอเลือกเอง
เนื้อแน่นๆ ครับ
เอาอีกบ่ สะออนในกระถินเด้ มันๆ ค่ะ
นั่น
กระถินบ้านเฮาเด้อค่ะพี่น้อง
หัวล่ะ
ครับ เข้ากัน
ใส่เบิด ก็สิกินให้เบิดเลย
ระเบ้อกินหัวเป็นอยู่บ่ เงินนงกัดเอาแต่นั้น แกะเอา แกะออก แกะเป็นบ่
แกะเป็น
เออ นี่สิได้กินเบิด
เบิ่ง แกะเป็น
โอ้ สุดยอด สุดยอด เก่งครับ
เฮ้ย มีมันออกมาแหละ
แซ่บแฮง
แซ่บพันโลก
เอาเบิ่ง
พี่น้องที่แกะให้ เบ้อ
ว้าว
นี่แม่นกแกะให้นะ
เบิ่งนี่มัน
จะเอาอยู่
มันกุ้งหลายๆ หน่อย
บอกไหม
ครับ
เอาครับ
แม่นกสะออนเส้นข้าวปุ้นกับตำบักหุ่ง
แซ่บยามมื้อแลง
ใส่เสือมันนำกันน่ะ
เพิ่นบ่เอาแล้ว เพิ่นบ่เอา
มัน
ฝนตกห่ำ
ค่อยทับแล้วพ่อดำ แซ่บจวดมื้อนี้ ตำบักหุ่งก็แซ่บ เบิ่งเส้นบักหุ่งคนจอยนะครับ สูตรฝีมือคนจอย
อีกคำหนึ่ง แบบ คำหนึ่ง
ยาวเลย ลาวเฮ็ดให้ แบบสุดหน่วย สุดหน่วยแล้วว่ามันจั่งแซ่บพ่อดำ <laughs> มันว่าบ่ต้องกินอันคำน้อยมันว่า
คนจอยเฮ็ด
คนจอยครับ สูตรฝีมือใหญ่แล้วครับ ใช้งานได้แล้ว กินเพื่อพี่น้องเราบอกเหิงมาเทื่อนึงนะ
อิ่มบ่
แงนหัวอยู่
ยังบ่อิ่ม
เหลือสองตัวกะน้องวุ้นกับน้องวายพอดีครับ
กินเนื้อบ่
พี่น้องอยากให้พ่อดำ น้องกัน แม่นกกินเมนูหยังครับ หรือว่ามีแนวใดนี่นำมาเสนอเนาะ กะใต้คอมเมนต์ไว้เด้อครับเด้อ เมนูแซ่บๆ
พ่อดำขอบคุณพี่น้องเลย แกะกล่องให้เบิดตัวนี้ก่อน
ขอบคุญขอบคุณพี่น้องเฮาครับ ที่เข้ามาติดตามรับชม เป็นกำลังแรงอกแรงใจครับ พู้นนะ
เผ็ด
พี่น้องผู้เข้ามาแล้วก็ครับ ฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยเด้อครับเด้อ ผู้บ่ทันกดติดตาม กดติดตามครับ เป็นกำลังใจเนาะ ให้ลูกหลาน
พี่น้องอยากให้ระเบ้อกินหยังกะคอมเมนต์มาได้เด้อค่ะเด้อ
เอา สำหรับมื้อนี้ครับ ขอให้พี่น้องเฮามีแต่ความสุขความเจริญครับ คิดสิ่งใดหวังสิ่งใด สมความมุ่งมาดปรารถนาครับ ร่ำๆ รวยๆ ถูกหวยรวยเบอร์ครับ สำหรับคลิปนี้ขอขอบคุณครับ